เธอนี่น่ารักจริงๆเลยนะ ที่รัก กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ที่รักฉันต้องการเร่งสร้างโครงการนี้ขึ้นแต่บัญชีของบริษัทมัน ว้าว ของกิน อยากกินจังเลย อ้าว น้องสาวตื่นแล้วเหรอ เย้ มาที่โต๊ะอาหารสิ อืม อร่อยมาก กินช้าๆ อย่าพูดตอนกินข้าวสิ พี่สาววันนี้ขอยืมสามีหน่อยสิ อะไรเหรอ ฉันจะพาพี่เกอร์ไปรักษาเศรษฐีคนหนึ่งที่โรงพยาบาลน่ะ การรักษางั้นเหรอ นี่พี่สาวคุณรู้จักเก้อเก้อนายน้อยหรือเปล่า เป็นหมอที่มีชื่อเสียง ฉันเป็นเด็กที่ไม่มีคุณสมบัติหรอก ดูเหมือนว่าเขาจะรักษาหญิงชราคนนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ฉันรู้เรื่องเขาไม่มากพอ อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระจากเธอเลย มันก็แค่ต้องการจะบอกว่าอะไรสิ่งที่ฉันได้ทำได้ในตอนนี้ อืม ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ คุณไปเถอะ เครื่องประดับทุกอย่างที่เป็นของเสี่ยวเกอร์ เสี่ยวเกอร์นั้นมากับโชคทุกครั้ง ยังไงก็ตาม ฉันต้อง ฉันรั้งเขาไว้ก็ไม่ได้ ทำไมฉันต้องรู้สึกอายที่จะคุยเรื่องเงินเกี่ยวกับเขานะ นี่กินช้าๆ ฉันจะไปที่ทำงานก่อน สถานการณ์ของบริษัทยังต้องแก้ไข ฉันต้องแก้ไขด้วยตัวเองและไม่สามารถเขาลากเขามาได้ ฉันพูดอะไรผิดหรือเปล่า เจี้ยชิน เศรษฐีคนใหม่ให้มาเลี้ยงครั้งนี้ นาง เธอบอกว่าที่คุยด้วยครั้งสุดท้ายเพื่อรักษาบอกว่าอีกไม่นานจะตายเขาจะตาย โอ้ มีความน่าประทับใจงั้นเหรอ ฮึม ในที่สุด ฉันก็ไม่ต้องรออีกแล้วนะ อ่า รอฉันสักแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะไปทำบางอย่างก่อน บอส คุณต้องการมอบ ชายอะไรเนี่ย ไม่รู้ ให้แปลไม่ออกนะครับ ให้เธอหรือ ใช่แล้วอีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดของเธอแล้ว และนี่คือของขวัญวันเกิดที่ฉันเลือกให้เธอประทานว่าฉันทีหลัง ตอนนี้ฉันมีเงินหลายหมื่นล้านในมือซ้ายและฉันจะปล่อยให้คุณดูแลมัน คราวหน้าฝาก โอ้ ดีเลยค่ะ ฉันจะติดตามคุณต่อไปนะคะ แน่นอน เธอเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมที่สุด นี่พี่สาว ถ้าตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้าตระกูลจ้าว เงินรับประกันมันจะช่วยคุณได้ ไม่เป็นไร เมื่อเงินสำหรับโครงการนี้ถูกคืน หลิงหลงจะไม่มีปัญหาต่อไป นี่พี่สาวตามความเป็นเพื่อนของฉันกับนายน้อยเกา ฉันยืมเงินหนึ่งพันล้านเพื่อรับประกันว่าจะไม่มีปัญหา ขอบคุณ น้องสี่ ห่างกันสองสามวัน ฉันคิดว่ายังชอบเขาอีกเหรอ สุสานไม่สามารถไปหาเธอได้ ไหนความงามนั้นอีกล่ะ โย่ สวัสดี นายน้อยเกา อ้า อยากยืมเงินใช่ปะ นึกว่าจะรวยแต่กลับกลายเป็นอะไรเนี่ย ยาจกซะงั้น มันมีบางคำที่งงๆอยู่นะครับ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ